สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมานำเสนอการใช้เครื่องมือ Navigation จากแท็บ Tool bar ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมาเลยค่ะ รอการโหลดโปรแกรมสักครู่นะคะ แล้วก็ไปที่ Catalog นะคะ ก็คือหาโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะเปิดค่ะ ถ้าเรายังไม่เคยเปิดนะคะ ก็ไปที่ Connect to Folder นะคะ แต่เราเคยเปิดแล้วนะคะ ก็มาเปิดข้อมูลของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็เราจะสาธิตการใช้เครื่องมือนะคะ เราใช้ข้อมูลของจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ซึ่งข้อมูลที่เราใช้นะคะ อย่างแรกก็เลยก็คืออำเภอนะคะ เปิดข้อมูลขึ้นมาเลยค่ะ ที่สองนะคะ ทานค่ะ ที่สาม วิลเลจนะคะ ค่ะ เมื่อเราลากข้อมูลมาเปิดหมดแล้วนะคะ จะมาดูวิธีการเปิดแท็บ Tool bar นะคะ ซึ่งมีด้วยกันอยู่สองวิธีนะคะ โดยวิธีแรกนะคะ เข้าไปใน Customize ค่ะ ตัวนี้นะคะ ไปที่ Tool bar นะคะ แล้วก็เลือก Tool นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างแท็บ Tool ขึ้นมานะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็คือคลิกขวาตรงพื้นที่สีเทาตรงนี้นะคะ ที่ว่างนะคะ แล้วก็หาแท็บ Tool ค่ะ ค่ะ พอเราได้แท็บ Tool ขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาอธิบายเครื่องมือต่างๆนะคะ ที่อยู่ในแท็บตัวนี้นะคะ ตัวแรกเลยนะคะ Zoom in ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเปรียบเสมือนแว่นขยายนะคะ ถ้าเราคลิกที่แผนที่หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะซูมได้หนึ่งสเกลนะคะ เราสามารถซูมได้ในระยะที่เราต้องการนะคะ โดยทำซูมเป็นกรอบนะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะได้แผนที่ที่เราต้องการนะคะ ตัวต่อไปนะคะ Zoom out นะคะ ลักษณะการใช้งานก็คล้ายกับ Zoom in นะคะ คือคลิกหนึ่งครั้งที่แผนที่นะคะ ก็จะออกหนึ่งสเกลนะคะ หรือว่าจะลากเป็นกรอบนะคะ เพื่อทำการ zoom out ก็ได้นะคะ นี่นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวแพนเป็นเหมือนมือที่คอยเขยื้อน ที่คอยจับเขยื้อนนะคะ แผนที่ไปตามที่เราต้องการค่ะ สมมติอย่างนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ Full Extent นะคะ จะใช้ในกรณีที่เราทำแผนที่หาย หรือหาแผนที่ไม่เจอ หรืออาจจะเป็นการที่เราต้องการรูปแผนที่ที่ได้มาตราส่วนเดิมที่เราได้นำแผนที่เข้ามาค่ะ ค่ะ ก็ลองคลิกเลยนะคะ สมมุติว่าแผนที่เราอยู่อย่างนี้นะคะ เราไม่รู้จะเลื่อนมาอย่างนี้ก็คลิกตัวนี้เลยค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ Fix Zoom In นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คล้ายๆกับตัว Zoom In ค่ะ คือเราคลิกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะซูมเข้าไปหนึ่งสเกลค่ะ ตัวต่อไปนะคะ Fix Zoom Out ก็จะใช้งานคล้ายกับ Zoom Out นะคะ คือคลิกหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะซูมออกหนึ่งครั้งค่ะ ออกหนึ่งสเกลนะคะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ Go back to preview extent นะคะ ก็จะใช้ในการย้อนกลับไปยังข้อมูลก่อนหน้านี้ หรือที่ใช้คำสั่งก่อนหน้านี้นะคะ เราจะทำการแก้ไขข้อมูลหรือเพิ่มข้อมูลนะคะ ถ้าเราจะใช้ตัวนี้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ Go to next extent นะคะ ก็คือเมื่อเราคลิกนะคะ ข้อมูลก็คือข้อมูลถัดไปที่เราได้สร้างหรือกลับไปยังหน้าต่างปัจจุบันที่เราได้ทำไว้นะคะ ตัวต่อไปนะคะ Select Feature by Rectangle นะคะ ก็คือถ้าเราต้องการอยากจะรู้ข้อมูลตรงไหนเมื่อเรามาทำเพื่อเรามาทำการวิเคราะห์ ก็คลิก แล้วก็เลือกนะคะ สมมติเราอยากทราบพื้นที่ตรงนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เพื่อนำมาวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Clear Select Feature นะคะ ก็คือจะเคลียร์ข้อมูลตรงนี้ออกนะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งของการเคลียร์นะคะ ก็คือคลิกตรงพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกศรสีดำก็คือ ตัวนี้นะคะ Select Element นะคะ เป็นการล้างเครื่องมือเพื่อความปลอดภัยของข้อมูลนะคะ ส่วนตัวต่อมานะคะ Identify คือถ้าเราอยากจะทราบว่าตำแหน่งที่เราคลิกลงไปนะคะ มันคืออำเภออะไร มีรายละเอียดอย่างไร ก็สามารถสามารถคลิกดูได้นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมานะคะ ถ้าเราคลิกตรงอำเภอตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะบ่งบอกขอบเขตนะคะ ที่เราต้องการรู้นะคะ ก็คืออำเภอนาดีนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็คือข้อมูลของอำเภอนั้นๆนะคะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือ เอช ที เอ็ม แอล Pop-up นะคะ ก็จะคล้ายกับ Identify นะคะ คือเมื่อคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะมีข้อมูลของพื้นที่นั้นๆออกมานะคะ แต่ว่าจะพิเศษกว่า Identify คือสามารถคลิกเข้าไปได้ทีละหลายๆพื้นที่นะคะ สมมติตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนไปได้ในตำแหน่งที่พื้นที่ที่เราต้องการนะคะตัวต่อไปนะคะ Measure นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็คือถ้าเราอยากจะทราบตำแหน่ง ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งนะคะ อีกจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งมีระยะทางเท่าไหร่นะคะ กี่เมตร เราสามารถใช้ชุดคำสั่ง Measure Line ได้นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ สมมติเราอยากรู้จากระยะทางจุดนี้นะคะ ไปยังจุดนี้ค่ะ ก็คือก็จะได้แล้วนะคะ ตัว segment นะคะ ก็คือระยะทางจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดท้ายสุดนะคะ ส่วน last นะคะ ก็คือระยะทางรวมนะคะ ทั้งหมดที่เราได้เลือกนะคะ ถ้าต้องการเปลี่ยนหน่วยนะคะ ก็คือ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มา distance นะคะ มีเมตรกิโลเมตรก็แล้วแต่ตามที่เราอยากเลือกนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ Measure and Align นะคะ ก็คือการหาพื้นที่ในหลายๆจุดนะคะ คือเราอยากรู้หมู่บ้านนี้ไปหมู่บ้านนี้เราก็จะเราก็จะได้นะคะ รายละเอียดพื้นที่นะคะ สมมุตินะคะ ตอนแรกเดี๋ยวเคลียร์ก่อนนะคะ สมมุตินะคะ พื้นที่ที่เราเลือกเนี่ยนะคะ ว่ามีพื้นที่เท่าไหร่นะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ เราก็จะได้รายละเอียดของพื้นที่นะคะ ตรงนี้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็คือตัว clear and reset นะคะ ก็คือเราจะ reset ทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ คลิกออกไปเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะ ไฟล์ คือการค้นหาจุดบริเวณพื้นที่นั้นๆ ที่เราต้องการอยากจะทราบว่าอยู่ตรงไหนนะคะ คลิกไปเลยค่ะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ ก็จะขึ้นแท็บไฟล์ขึ้นมานะคะ สมมุติเราอยากทราบพื้นที่อำเภอนาดีนะคะ กดไฟล์ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะขึ้นข้อมูลมานะคะ สมมติเราก็คลิกตรงนี้เลยค่ะ นี่นะคะ จุดลูกศรสีเขียวๆนะคะ เป็นไอคอนขึ้นมาแสดงพื้นที่ของอำเภอนาดีนะคะ ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ go to เอ็กซ์ วาย นะคะ ให้เรากรอกค่าพิกัดที่เราต้องการอยากจะรู้ลงไปนะคะ นี่นะคะก็จะมี long แล้วก็ latitude นะคะ ก็เราก็ลองใส่ค่าพิกัดลงไปนะคะ แล้วก็คลิก Enter ค่ะ ค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้นะคะก็คือ คลิกนะคะ Create View Window นะคะ เหมือนกับการที่เราต้องการอยากจะรู้พื้นที่บริเวณหนึ่งนะคะ ก็สมมติว่าตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นตรงนี้ขึ้นมานะคะ แล้วตรงนี้ก็มีแท็บเครื่องมือคล้ายๆ Tool เลยนะคะ Zoom in หรือว่า Zoom out นะคะ Pan ค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอการใช้เครื่องมือ Navigation จากแท็บ Tool bar ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ